ท้องเหรอคุณศิลป์ สบายดีพี่น้อง
มันบ่มีครอบครัวก็เลยสิตำสบายดีพี่น้อง
นี่ไปเด้อ
พ่อบ่ ตำมะม่วงพี่น้องเอ้ย
ตามแบบนั้นเลยบ่เฮ้ย
<laughs> ตำแบบนี้ตำอะไรจ้ะ คิดอยากนอนไปนอนมาอากาศมันร้อน
ยังไปอีกเลย
เพราะว่าอยากตำมะม่วง
หัว อย่าบอกว่าบังคับตื่น
มันตื่นเอื้อยก็บอกว่า
ทำ อย่าว่าเอาตี กล้วยน้องแน่
บ่ให้ปากให้เว้าเลยบ่
อีตัวใหญ่แท้เลย
บ่
ไปได้ยิ้ม เมื่อแล้ว
กินบ่ตำบักม่วงหมด ไปใช่ล่ะ
มันเหลืออันเนี้ย ตัวติ๊กนี่ไผมามีอันนี้ถึง
ตัวดีครับ
เมื่อแล้ว โอ้ยิ้มเบื่อมันเมื่อ
ยัง
ยิ้มเบื่อเมื่อ ทางนั้นก็สิเป็นนั่นไอเทพ อยู่สี่โมง
มันเตะเลย
ห้ามนอนหึงเนาะ เออเออเออทำไม ดำกินอยู่ตำมะม่วงดำ กินกินไหมตำมะม่วง
ยำมะม่วง
อืม
กิน
กินแล้วอย่าเว้าดัง คนของน้อง ลูกชายรับ หน่วยหนึ่งยังได้บางหลายหน่อยเนาะ
แม่
เขาขัวเบิดบ่
บ่ได้มัดเขาหัวฉันไปอยู่เทิง
เขาต้องใส่หน่วยหนึ่งได้ตำกะ
มันบ่มีนะมันอยู่เทิง พริกป่นก็บ่มี
เอาเอาขึ้นเมื่อวานบ่
แต่สั่นสิยำบัด หาพริกป่นบ่เห็น
ตะกี้ว่าสิกินอะไร
สิยำ
อะไร จ้า บอกว่าอย่าว่าอย่าติงเอาน้องเฉยๆ
หม้อไอ้ปางให้ตีงก็บ่
ให้น้องน้ำเอาน้องเพิ่นนอนนอนเหิงเติบแล้วน้องตื่นแต่สิได้บ่ทำ แล้วก็นอน โอ้เวลามันก็ เดี๋ยวมันดุ เจ็บขี้งัว
เราไปปลูกหญ้าไว้ให้ควาย
อืม ไม่อยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย ใช่ละ ถอนน้ำคุกคาม มึงเธอบริโภคงัวอยู่หลุมเนาะมาผมอยู่เทิง
จักเป็นหยังว่าช่วงนั้นเพิ่นจั่งเอาขึ้นมาปลูกเทิง ตอนแรกก็ปลูกอยู่ลุ่มอยู่เดะช่วงหัวปีน่ะ
บ่
อ่าไปปลูกอยู่แถวโคกขามพู้น
ฝนตกบ่
บ่นะฝนมาแต่ไส เป็นหยังก็เลยเอาขึ้นมาปลูกเทิง
เก็บ
ใส่ข้าวคั่วบ่เฮ้ย
ห้าเดือนละ อีหลาสิกินบ่อยเจ็บท้องเดือน
หือ บ่ใส่ซะ
น้องว่ามาปลูกอยู่เทิงหมดเลยฮะเราเก็บเอาลง
น่าสิแบ่งลงมาเนาะข้าวคั่วเนาะ อือ เพิ่นบ่เบิ่ง
เอาเถิด
มีแต่แลน อ้าวมันคือขดนั่นนี่
อืม นึกแต่แสบ เฮ้ย
อืม
ก็ต้องใส่ขัวนิดหนึ่งแล้วตำก็คือ มันจะเคลียร์ข้าวขึ้นเลย <laughs> บ้าบ้าบ้า
อืม
ปู หนูไปเลยนะ ให้กินขั่วแมงขนูนเนี่ย
นี่ก็กินกันอยู่ เป็นไปซื้อไปสอบซอง
ไอ้ลุงบ่ซื้อมากินบ่เนาะ กินส้ม คุณเอาเนาะ <laughs> นอนได้ไหม ง่วงนอนบ่ ฮะ <laughs> นอนไหมลูก ถึงมัดผมให้ ก็สาวมัดผมให้ สิรับค่าอูน้องอะ
ยำมะม่วง
กินแล้วไงคำหนึ่ง
ชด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  จับเด้ยจับมาสดเลย
เอ้าน้องนำกับพี่พัดสิกินนำ
อืม
เออขาแข็ง <laughs>
เจ้าบ่กินบ่
ทำกันเนี่ย
อืมอ่าจ้ะ
กะเหี่ยวนะตื่นแล้วยังบ่ทันเหี่ยว
จึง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 
แซ่บบ่เฮ้ย
บอกยังจมูกอะไรวะ
ชุดจับจับถ้วยชุด อืม
นี่ก็น้ำมูกไหลนะ
เผ็ดบ่
มักพริกชี้หน่อยกับเผ็ด ตำมะม่วงพี่น้อง
ชิมดู
เจ้าบ่มักดอก
แซ่บจาน
น้ำตาลช่องบัว
อืม เผ็ดยังไงซื่อๆอยู่
ชิมไหมเอา
เอามาพริกใส่
น้ำจ้า น้ำจ้า
ก็นั่นแหละจังมันเผ็ด
ไม่หิวข้าวมั้ย
มันกินพอยัง กินกับระบาดอยู่หลุมสิ จากนอนเอาน้องขอคิด เฮ้ย เดี๋ยวอ๋อ
กินข้าวเด้อกลับไปเดี๋ยวย่ามาผอมนะ
ดูตาเบื่อเบื่อ นอนหลับปุ้ยหลับเพิงได้แต่ เราหักก็นอนชองถือ นับมือแล้ว
แบบนี้
โอ้ลุงมา เบิ่ง
ไปกินเนี่ยมัน
อ้าวคือไปพุ่น
ที่ล้างรถแล้ว
เอา เอารถไปล้างบ่ กินส้มลุง
ให้มันอาบน้ำดูสิตู้หนู
กินส้ม
อาบตัวไหน เอามันมาแมบน้ำนะโน่นผม
งัวไปเฮ้ยอย่าขับมัน
ใช่ งูประดำบ่
น้อยๆนี่เลย
เจ้าเอ้ยงูไป
เอาพูดจะเปตายมาเนี่ยจะกล้วยจะไปจะบึ่งนั่นเนาะ ไม่เป็นไรเป็นไรทีนี้
เบิดบ่เฮ้ย
อืมปากบาด
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วไปกิน <laughs>
มันบ่อยากเอา ลาแล้วพี่น้อง